โอ้ หมื่นซะเนาะพี่น้อง โอ้ กุญแจรถไว้ก่อนพี่น้อง สวัสดีครับพบพ้อกับช่องบอเบิร์ดซวนแซบ channel ครับพี่น้อง มื้อนี้บอเบิร์ดมาจอบร้อยเอาฮวกพี่น้อง เอาแขนแขน ว่าหันบอเบิร์ดเอา ส่วนบาทหนึ่งเด้อพี่น้องฮวกน้อยครับฮวกน้อยฮวกกันฮวกอึ้งครับพี่น้องไปอ๋อแซ่บเพื่อกันครับพี่น้อง ยังบ่ทันมีคนมาอั่น มาสอนใส่บุครับพี่น้องบ่เบิดมากอะก็พ่อได้อยู่พี่น้องถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งบ่เบิดสิสิสอนในเบิ่งพี่น้อง พ่อได้ไปอ๋อกินเที่ยงซะนี่พี่น้อง <laughs> มาลอยสอนว่าหันได้ หลายตัวอยู่พี่น้อง อ๋อ เฮ้อเฮ้อมันหลายพี่น้อง โอ้อีกระปู กระปูก็เอาคือเก่าครับ เอาใส่ตาป่ะ เอาใส่ตาก่อนพี่น้อง มันจังสีน บ่ไตออก โอ้เหอะมันหลายพี่น้องได้อยู่เด้ครับแต่ว่าเหอะหลาย มันสิเรียกเอาได้บ่บุครับ แม่น ทั้งหวกทั้งเหอะ บาทละหลายอยู่ครับแต่ว่าขี้เหอะมันหลายหลาย ได้เรียกจักหน่อย โอ้ได้หลายอยู่พี่น้องบาทสามสิบสี่สิบห้าสิบตัวอยู่ครับ เป็นหวกน้อยพ่อหมกพอดีเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งบ่เบิดสอนสามบาทว่างั้นพ่อหมกแล้วครับพี่น้อง ได้พ่อหมกแล้ว <laughs> โอ้อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนหวกกบพี่น้องหวกกบมีแต่ตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวบ่เบิดสิล่องล่องลองไปทางพูนทางไกลๆล่องเบิ่งพี่น้อง เพื่อมันได้ครับจอบเอาผู้เดียวอยู่นี่มันน่าสิได้อยู่พี่น้อง หลายอยู่เด้ครับพี่น้องแต่ว่ามันขี้เหอะหลายครับ เดี๋ยวบ่เบิดเรียกขี้เหอะออกจักหน่อยก่อนพี่น้อง โอ้บาทนี่น่าสิได้เป็น มกน้อยนึงพุ่นล่ะพี่น้อง มันหลายอยู่เด้แต่ว่าขี้เหอะหลายหลายได้เรียกเอาครับ เดี๋ยวสอนไปแล้วจัง จังเรียกไม่อีกครับพี่น้อง ขี้เหอะหลาย กินได้คือเก่าครับพี่น้องเขาไปหมก กระปูน้อย กระปูน้อยเด้อพี่น้องเด้อ หลายอยู่เด้อครับพี่น้อง นี่ครับ สนเขาไปหมกไอ้ ใส่ตองก็ได้หมกนึงพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ อืม โอ้ได้บาทแล้วเป็นหมกอยู่ครับพี่น้อง ได้บาทแล้วหมกหมกหมกก็ว่าเป็นตะอ่อนซ่อนอยู่ครับ โอ้อีกระปูก็ได้ เดี๋ยวลองเบิ่งอีกก่อนครับพี่น้องคือทรงคืออยู่ โอ้พี่น้องเบิ่ง บาทละกำพี่น้อง งอกบตัวใหญ่ๆก็มีครับ โอ้หวกน้อย อืม เสียดายมันหลายครับพี่น้อง มันยังเหอะหลายแต่ว่าก็สิเลือกได้อยู่ครับพี่น้อง อืมแต่เสียดาย มันหลาย พี่น้องเอเล่ครับพี่น้อง บาทเดียวครับบาท บาทตัว รอบนี้เฮอะบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อ มันต้อง สอนบ่ต้องเลิกบันไดครับพี่น้องหันเลิกหลายมันถึก ถึกเฮอะพี่น้องบาดมีแต่หวกพี่น้องอ้อยต้อย พี่น้องเบิ่งอันนี้พี่น้อง พี่น้องเบิ่งอันนี้ ป๊าดหวกพี่น้อง ป๊าดพี่น้องเห็นบ่ ป๊าดผุนหมู่หนึ่งครับพี่น้อง บ่เบิดขยายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อฮวก ป๊าบบ่เบิดลองสอนเบิ่งแล้วพี่น้อง มันมันตัวน้อยอยู่ครับ อีกจักอาทิตย์หนึ่งพอดีพอดีพี่น้อง ป๊าดมีสุบวกครับ เบิ่งบวกบ่เบิดสอนเบิ่งพี่น้อง มันบ่เข้ามันบ่เข้าตาสวิงครับเว้ย นี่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  มัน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 น้อยอยู่ครับพี่น้องอีกจักอาทิตย์หนึ่งพี่น้องบ่เบิดสิมาจอบอีก บ่เบิดสอนเราเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามันมันบ่เข้าสวิงครับ มันน้อยอยู่พาดกำกึกมึกไหมพี่น้อง ดำดำบ่แม่นหยังเด้อพี่น้องอันเด้อหวกเด้อครับเนี่ย นี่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  หวกเด้อครับเนี่ย มีสูบวกครับพี่น้อง ปาดตัว บ่เบิดล่องลองมึงแล้ว ปาดนี่พี่น้อง แม่นให้หมดครับพี่น้องนี่ นี่ฮวกน้อย มันตัวน้อยอยู่ครับพี่น้องอีกจักอาทิตย์หนึ่งพอดี พี่น้องเบิ่งอันนี้พี่น้องนี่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 พี่น้อง ปาดตัว พี่น้องเห็นบ่ กำกึกมึกอยู่ครับพี่น้อง ปาดตัว อีกจักอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง จักอาทิตย์หนึ่งบ่เบิดจังสิมาครับ ปาดตัวแม่นเบิดในน้ำไปไหมพี่น้อง ลองสอนเบิ่งมัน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  บ่ทันเข้าตาสวิงครับมันน้อยอยู่พี่น้อง ปาดเป็นตัวอ่อนซ่อนเนาะ อ่อนซ่อนบวกนี่นะพี่น้อง สิบ่ได้เอาด่างที่บ่พี่น้องมาเอาแต่ว่าอีกอาทิตย์หนึ่ง ปาดตัว เป็นตัวอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนพี่น้องกำกึกมึกอยู่ ว้า เดี๋ยวบ่เบิดสิมาเอาพี่น้องอีกอาทิตย์หนึ่งเจอกัน <laughs> ฝนคงมาจอบรอบที่สองพี่น้อง ก็ได้สูสีเก่าพี่น้องโอ้เป็นตัวอ่อนซ้อนครับฮวกน้อยพี่น้อง อ้าตัว มื้อแลงสิมาจอบอีกพี่น้องได้รอบละซ้ำนี่เก่าครับพี่น้องมัน ลงดูบ่ได้พี่น้องมันตื่น เอ่อสอนทีละห้านาทีสิบนาทีก็ขึ้นครับพี่น้องแล้วมื้อแลงมาจอบอีกครับพี่น้อง รอบละซ้ำนี่สองสามรอบไปก็สิได้หลายไปครับพี่น้อง ก็ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบอเบิร์ดชวนแซบ channel นะครับพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้บอเบิร์ดนะครับกับมื้อนี้สอนฮวกน้อยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับผุนเฮือก็ออกพี่น้อง เข้าไปแค่ในบ้านจะเข้าพี่น้องเดี๋ยวสิออกมาใหม่ครับพี่น้องขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ